เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 20 มิถุนายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวด่วนของเจดอนซันโชปีกวัย 25 ปีของทัพผีแดงเรากันก่อน ซึ่งที่ผ่านมาครับเจ้าตัวนั้นก็มีข่าวลือกับนาโปลีทีมแชมป์อิตาลีที่อยากจะได้ตัวไปร่วมทีม แต่ทั้งนี้ครับล่าสุดตามรายงานของจาลูก้าดิมาซิโอสายข่าวคนดังของสกายอิตาเลียที่เคยรายงานข่าวความสนใจของนาโปลีที่มีต่อซันโชก่อนหน้านั้น ก็ได้เปิดเผยว่ายูเวนตุสเป็นทีมล่าสุดครับที่กำลังเดินเครื่องอย่างจริงจังกับการคว้าตัวเจดอนซันโชไปร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังเคยพลาดได้ตัวไปร่วมทีมเมื่อปีก่อนโดยที่ยูเว่นะครับได้เริ่มติดต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาก็หวังจะตัดหน้านาโปลีคว้านักเตะไปร่วมทีม และในตอนนี้การเจรจากำลังไปในทิศทางบวกมากขึ้นด้วย พร้อมกันนี้ครับจาลูก้าดิมาซิโอยังยืนยันอีกว่าทีมไอมาลายูเวนตุสได้ยื่นข้อเสนอแรกเพื่อขอซื้อตัวเจดอนซันโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วด้วย อีกอัปเดตที่น่าสนใจกับเรื่องราวของเจดอนซันโชนะครับเป็นทางมาโก จิออร์ดาโนสายข่าวของ Radio CRC สื่ออิตาลีอีกเจ้าได้มีการระบุว่ายูเวนตุสได้ทำการยื่นข้อเสนอประมาณ 25 ล้านยูโร หรือว่าตกราวๆ 20 ล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาแล้ว หลังมีการติดต่อกันแล้วเสร็จในเบื้องต้น เพื่อรับทราบรายละเอียดของนักเตะและก็ความต้องการของทีมผีแดงด้วยครับอย่างไรก็ตามจากคำอ้างของมาโก จิออร์ดาโนก็เผยว่ายูเวนตุสน่ะอาจต้องใช้ความพยายามในการโน้มน้าวใจเจดอนซันโชมากหน่อย เนื่องจากว่าตอนนี้ตัวนักเตะนะครับดูจะมีความสนใจย้ายไปเล่นกับนาโปลีมากกว่านั่นเอง มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานเรื่องของอังเดรโอนาน่าครับที่อาจจะเป็นข่าวดีของใครหลายๆคนโดยตามรายงานของสื่อฝรั่งเศสอย่างเลกิปนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรโมนาโกทีมดังของลีกเอิงครับกำลังพิจารณาจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอังเดรโอนาน่าไปร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยที่พวกเขากำลังดูความเป็นไปได้ที่จะคว้านายด่านวัย 29 ปีเข้าร่วมทีม ซึ่งมันก็มีทั้งเรื่องของค่าตัวค่าเหนื่อยที่ต้องตัดสินใจ รวมถึงความต้องการของอังเดรโอนาน่าด้วยครับว่าเขานะมีความต้องการอยากจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อย้ายมาร่วมทีมกับพวกเขาหรือไม่ส่วนอัปเดตจากทางฟาบริซิโอโรมาโนต่อสถานการณ์ของอังเดรโอนาน่านะครับโดยที่โรมาโนยืนยันว่ายังมีความสนใจจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียต่อตัวนายด่านรายนี้ แต่ว่ายังไม่มีข้อเสนอที่เป็นจริงเป็นจัง หรือว่ามีการติดต่อจากสโมสรใดเลยถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามนะครับทีมผีแดงของเราเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยครับได้เตรียมแผนการรับมือในกรณีที่อังเดรโอนาน่าอาจจะตัดสินใจย้ายออกไปเอาไว้แล้วเช่นกันด้วยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีวานยามิลินโควิชซาวิชนายด่านของโตริโนอยู่ในลิสต์ตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว ในขณะที่เอมี่มาร์ติเนสนายด่านของแอสตันวิลล่าก็พร้อมจะตอบรับข้อเสนอครับ มาต่อกันที่สถานการณ์ของอีกหนึ่งนักเตะที่อยู่ในลิสต์ที่สโมสรอยากจะขายออกจากทีมเหลือเกิน นั่นคือมาคัส แรดฟอร์ดที่เพิ่งจะกลับมาจากการยืมตัวกับแอสตันวิลล่าครับอยู่ที่ผ่านมาครับเจ้าตัวเนี่ยพอจะมีข่าวลือกับทีมบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของสเปนอยู่บ้าง แต่ว่าสุดท้ายทางบาร์ซ่าเนี่ยก็ตัดตัวเลือกนี้ทิ้งไป เพราะว่าเรื่องค่าเหนื่อยที่แพงเกินไปของมาคัส แรดฟอร์ดและพวกเขาก็หันไปจริงจังกับนิโก้วิลเลียมส์ปีกของแอตเลติกบิลเบาและก็กำลังใกล้จะปิดดีลกันได้แล้วด้วยล่าสุดนะครับวันนี้ซามูเอล ลัคเฮิร์สนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องยอมรับความจริงแล้วครับว่าอาจจะทำได้แค่ปล่อยยืมมาคัส แรดฟอร์ดในตลาดซัมเมอร์นี้เท่านั้นดูถึงแม้ว่าจะมีความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียและก็ตุรกี แต่ถ้าว่าตัวแรดฟอร์ดเนี่ยต้องการย้ายไปร่วมทีมใหญ่และก็ได้เล่นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าในขณะเดียวกันครับอินเตอร์มิลานทีมยักษ์ใหญ่ของเกาโชเซเรียอาก็เคยสอบถามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับอนาคตของมาคัส แรดฟอร์ดไปแล้วเช่นเดียวกันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาระหว่างที่พวกเขาเนี่ยสอบถามรายละเอียดของราสมุส ฮอยลุนแต่จากความสนใจดังกล่าวทีมงูใหญ่ก็แค่อยากจะยืมตัวเขาไปเล่นก่อนเท่านั้นครับซึ่งก็เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ซื้อเข้าว่ายากแล้วขายออกนี่ยากกว่าเป็นหลายเท่าจริงๆครับสำหรับทีมผีแดงของเรา รายงานต่อมาของซามูเอล ลัคเฮิร์สนะครับเป็นเรื่องข่าวการเสริมทัพที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งเอาไว้คร่าวๆซึ่งจะเป็นเป้าหมายที่ต้องเกิดขึ้นให้ได้โดยจากรายงานนะครับมีการระบุว่า ผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดเผยว่าสโมสรมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะ 3 หรือว่า 4 คนตั้งแต่ก่อนจบซีซั่นที่แล้วโดยที่นักเตะกลุ่มนี้ครับจะต้องเข้ามาแล้วสามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้ทันทีหรือว่าพร้อมจะเล่นเป็นตัวจริงได้เลยซึ่งตามข่าวที่ออกมาเนี่ยครับ2ดีลแรกที่เกิดขึ้นก็คือมาดิอุส คุนยาที่ปิดดีลแล้วและเบอร์ 10 อีกคนหนึ่งก็จะเป็นแบรนด์เอมเบอร์โมแนวรุกจากเบรนท์ฟอร์ดส่วนในรายที่ 3 ครับสโมสรที่ตั้งเป้าไว้เป็นกองหน้าตัวเป้าแต่ก็พลาดเป้าหมายหลักไปแล้วอย่างเลียมดีแลบที่เจ้าตัวเลือกตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเชลซีส่วนรายที่ 4 ครับความเป็นไปได้สูงสุดก็น่าจะเป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางเพื่อเป็นการทดแทนคริสเตียน เอริกเซนที่เพิ่งจะหมดสัญญากับทีม ด้วยที่รายงานดังกล่าวนะครับของซามูเอล ลัคเฮิร์สครั้งนี้ก็ถือว่าสอดคล้องกับทางลอรี่วิทเวลสายข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าเชื่อถือที่สุดที่ก็ได้ออกมากล่าวไปทางเดียวกันว่าสโมสรจะมุ่งเน้นซื้อไปที่นักเตะที่เป็นตัวจริงได้ทันทีนั่นเองครับ มาต่อกันที่อัปเดตสถานการณ์ของเอมี่ มาร์ติเนสนายด่านจอมหนิบของแอสตันวิลล่าที่มาแรงมากในตอนนี้ครับโดยล่าสุด 2 สื่อใหญ่ของอาร์เจนตินาต่างออกมาร่วมยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่ามีการติดต่อกันที่คืบหน้าไปมากแล้วโดยเริ่มที่รายงานของอูริเอลลักนักข่าวชั้นนำในอาร์เจนตินานะครับที่เปิดเผยว่าการเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอมี่ มาร์ติเนสอาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วครับหลังทั้งสองสโมสรมีการติดต่อกันอย่างเป็นทางการไปแล้วโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สอบถามรายละเอียดการย้ายทีมของนายด่านวัย 32 ปีรายนี้กับแอสตันวิลล่าพร้อมกับได้รับคำตอบว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมจะปล่อยออกจากทีมครับเพราะว่านั่นคือความต้องการของมาร์ติเนสอยู่แล้วนอกจากนี้ครับตัวของเอมี่ มาร์ติเนสเองก็ได้ไฟเขียวที่จะเปิดการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีที่มีการติดต่อเข้ามาด้วย ก่อนที่นักข่าวรายนี้จะย้ำอีกครั้งนะครับว่าการเจรจาในดีลนี้จะมีความคืบหน้าอย่างแน่นอน ภายในไม่กี่วันข้างหน้าจากนี้เลยครับ ในขณะเดียวกันทางเดียริโอโอเล่สื่อดังแดนฟ้าขาวครับก็ได้ออกมายืนยันเช่นกันครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่ออย่างเป็นทางการกับแอสตันวิลล่าไปแล้วจริง เพื่อสอบถามเงื่อนไขข้อตกลงที่เป็นไปได้สำหรับเอมี่มาดิเนสซึ่งในตอนนี้ครับต้องรอดูว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีความจริงจังมากแค่ไหนที่จะเดินหน้ากับดีลนี้ต่อไปหลังทราบรายละเอียดแล้ว ในขณะที่ข่าวว่าแอสตันวิลล่าได้ตั้งค่าตัวไว้กว่า 40 ล้านปอนด์จะเป็นเรื่องจริงแค่ไหนด้วยครับ กับนักเตะที่อายุ 32 ปีจะเข้าสู่ 33 อยู่แล้ว เรามาต่อกันที่ความเห็นของน้าหมีเท็ดดี้เชอริงแฮมที่ได้ออกมาพูดถึงการให้สัมภาษณ์ของโอมาบิราดา CEO ของทัพผีแดงเราล่าสุดนะครับ ว่าสโมสรได้ตั้งเป้าที่จะกลับมาเป็นแชมป์ลีกในปี 2028 หรือว่าในอีก 3 ปีข้างหน้า เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 150 ปีของสโมสร ซึ่งต่อเรื่องดังกล่าวครับทางเชอริงแฮมนะก็รู้สึกไม่เห็นด้วยอย่างมาก เพราะมันเป็นเหมือนการขายฝันมากกว่า และก็ไม่ดูความเป็นจริงในสโมสรทุกวันนี้เลยด้วย ว่ามันแย่ถึงเพียงไหนแล้ว และต้องใช้เวลานานกว่านั้นครับเพื่อที่ทุกอย่างจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยอีกครั้ง ด้วยต่อเรื่องนี้เท็ดดี้เชอริงแฮมได้ออกมาให้ความเห็นว่า ความเห็นของโอมาบิราดาเหมือนจะเป็นการขายฝันให้กับแฟนบอลเลยนะ เพราะสำหรับสโมสรฟุตบอลหนึ่งที่อยากจะกลับมาประสบความสำเร็จ คุณต้องมีก้าวเล็กๆเสียก่อน เพื่อให้ไปถึงจุดหมาย ถ้าคุณเห็นก้าวเล็กๆเหล่านี้ พร้อมกับมีแรงกระตุ้น และก้าวต่อไปในทิศทางที่ถูกต้อง มันจะทำให้คุณเริ่มมองเห็นอนาคตในเชิงบวกมากขึ้น แต่เมื่อมีคนออกมาพูดทำนองนั้น มันเหมือนเป็นการวาดวิมานในอากาศเสียมากกว่าผมว่าคุณต้องให้เวลากับผู้จัดการทีมในการทำหลายๆสิ่งให้มันถูกต้องเสียก่อน ซึ่งสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานมันต้องดีขึ้น ไม่ใช่การออกมาพูดอะไรแบบนั้น แต่ควรจะพูดว่าเรากำลังเตรียมพร้อมสำหรับปีหน้า ทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับซีซั่นหน้า แบบนี้มันน่าจะดีกว่า ผมคิดว่าพวกเขายังอยู่ห่างไกลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสมัยก่อนอีกมากโข และไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยว่าแรงกดดันจะถาโถมเข้าใส่รูเบนอาโมริมอย่างมาก ถ้าเขาเริ่มต้นซีซั่นเหมือนกับช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นอีกครั้งคงต้องปล่อยไปตามยถากรรมแล้วล่ะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 20 มิถุนายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ